You turn over the hourglass, the sand is falling down, oh, it's too fast for you, for you. Don't waste your love, just let it last.
Hi everyone, welcome back to Tiny Perfumes และนี่ก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสาม กันเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ รวยๆปังๆนะ จะได้มีเงินมาเรียกว่าเสพน้ำหอมกันอีกเรื่อยๆตลอดทั้งปีนะคะ และขวดแรกของปีที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นน้ำหอมที่เราแบบว่ารอคอยมานานแล้ว แล้วก็ค่อนข้างลังเลในการที่จะตัดสินใจซื้อนิดนึง เนื่องจากว่ามันเป็นลายที่มีราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ เรียกว่าเป็นน้ำหอมที่มีราคาสูงที่สุดในกลุ่มของเราตอนนี้นะคะ บอกก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นสายที่เรียกว่าชอบน้ำหอมที่เป็นแนว affordable perfume มากกว่านะคะ ก็คือน้ำหอมที่มันเอ่อมีราคาที่น่ารักน่ารักใช้ได้เรื่อยๆ เบื่อก็เปลี่ยนกลิ่นไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ จะไม่ได้ค่อยแบบว่าใช้แบบจริงจังฉีดอยู่กลิ่นเดียวสองกลิ่นตลอดอะไรเงี้ย เราชอบลองอะไรไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าน้ำหอมตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มิอาจต้านทานกระแสได้จริงๆนะคะ เนื่องจากว่าพรีเซนเตอร์ของเขานั้นนะคะ โอ้โห ครองใจสาวไทย เก้งกวางชะนีนะคะ หรือแม้แต่ผู้ชายเองเนาะก็ยังโดนพี่เขาตกนั่นก็คือพี่แจ็ค jacksonwang นั่นเองนะคะ โอ้ยหวังเหลือเกินนะคะ ที่จะได้มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันหลังจากที่ได้ลองใช้นะคะ นั่นก็คือน้ำหอมตัวนี้นั่นเองนะคะ ไม่พูดไม่พูดพร่ำทำเพลงนี่ไม่พูดแล้วใช่ไหม อ่ะนะคะ ก็เป็นน้ำหอมจาก Giorgio Armani นะคะ ขอพูดเป็นชื่อ English version version ละกันนะคะ The Yulong นั่นเองนะคะ หรือว่าน้องอูหลง น้ำหอมพี่แจ็คที่เรารู้จักกันแล้วก็ได้ยินกันมาแบบว่าจริงๆเขาก็ออกมาค่อนข้างนานแล้วประมาณปีสองปีได้ แต่ว่าเขาก็มาแบบเป็นพักๆกระแสเขาก็มาเป็นพักๆตอนที่พี่แจ็คมาที่ประเทศไทยเนาะอ่ะก็เดี๋ยวลองมาฟังรีวิวในเวอร์ชั่นของเราดูนะคะ ว่าจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆไหมนะคะ อาจจะเคยได้ยินเอ่อรีวิวที่เขาเป็นวิชาการนะคะ เป็นผู้ผู้มีความชำนาญกันแล้วนะคะ แต่ลองมาฟังรีวิวที่เป็นเวอร์ชันเออเข้าใจง่ายๆกันบ้างดีกว่านะคะก่อนที่จะไปชมรีวิวนะคะ ก็อยากจะมาเตือนเพื่อนๆกันก่อนเรื่องของของปลอมนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าคนรู้จักนะคะ หรือว่าวงการที่เล่นน้ำหอมเนี่ย ก็มีหลายๆคนนะคะ โดนมาแล้วกับตัวเลยนะคะ แล้วก็ของแพงสมัยนี้ก็ขายแพงด้วยนะคะ ขายแบบ สามพัน กว่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าราคาจริงๆแล้วเนี่ย มันควรจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ขึ้นไปนะคะ ถึงแม้อาจจะถ้าใครที่เป็นเออเจอร้านส่งอะไรก็อาจจะมีต่ำกว่า แต่ก็ต้องเช็คเครดิตคนขายให้ดีๆนะคะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวจะให้ให้ดูนะคะว่าลักษณะของสีน้ำของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เขียวออกเทาๆนะคะ สีมันจะไม่ได้เขียวมรกตขนาดนั้นนะอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปของปลอมให้ดูด้วยนะคะ ของปลอมเนี่ยสีเขาจะเป็นเขียวเลยเขียวแปรดเลยนะคะ เขียวออกแบบเออเขียวเขียวนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เขียวขนาดนั้นไม่ได้เขียวมรกตนะคะ เป็นเขียวออกเทาๆนะคะ สีเทาๆนะ แล้วก็ส่วนมากของปลอมเนี่ยนะคะ มันก็จะมีแบบว่าเออ no box บ้างนะคะ ซึ่งน้ำหอม no box มีจริงนะคะเนี่ยแต่ในส่วนของ The Oolong ของเราเนี่ยนะคะ ไม่น่าจะมีเวอร์ชันที่เป็น no box นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยน้ำหอมที่เป็น no box เนี่ยนะคะ มันจะเป็นตัวที่แยกออกมาจากเซตหรืออะไรก็ต่างๆ หรือว่ากล่องเขาพังอะไรอย่างนี้นะคะ แต่กรณีของ The Oolong เนี่ยจะบอกว่ากล่องเขาอะแข็งแรงมากนะคะ มันจะไม่มีคำว่า no box เด็ดขาดนะคะ แล้วก็กล่องก็ควรจะมาเป็นกล่องมีซีลมาด้วย แล้วก็กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สองชิ้นแบบนี้นะคะอ่ะ เปิดได้ อ่ะ แบบนี้ แล้วก็คือมันจะแข็งแรงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวก้านสเปรย์ของเขาเนาะ ก้านสเปรย์ของเขาเนี่ยจะไม่เห็นเลยนะคะ จะไม่เห็นแบบว่า เอ่อ ตัวก้านสเปรย์เลยเห็นไหม ล่องหนแบบนี้ถ้าของแท้นะ แต่ของปลอมนะคะ มันจะเห็นก้านที่ชัดเจนเลยนะคะ เป็นแบบสายท่อพญานาคกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆ ยังไงก็ต้องศึกษาดูให้ดีด้วยนะคะ ถ้า no box ก็ตีเป็นปลอมไปเลยนะคะ นอกจากว่าเออเขาจะมาปล่อยมือสองอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ อย่าเห็นแก่ของถูกมากเกินไปนะคะ พยายามหาแหล่งที่เชื่อถือได้ละกันนะคะ เตือนเพื่อนสาวไม่อยากให้เจอของปลอมนะคะ เออนะ มาเมาส์มอยเรื่องกลิ่นกันบ้างดีกว่านะคะ ส่วนตัวเนี่ยตัวนี้เนี่ย เอ่อ เดี๋ยวขอเมาส์มอยก่อนละกันนะคะ มาเล่าเรื่องตลกให้ฟังนะ <laughs> ก็คือว่าเราเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ถูกโฉลกกับน้ำหอมที่มีราคาสูงสักเท่าไหร่ เพราะเราเคยลองมามากมายแล้วนะคะ Tom Ford Perfume Delina Burba อะไรที่เขาแบบว่าเออต้องมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ลองมาหมดแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกแบบว่าเออ ยังไม่กล้าพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบว่าไป เอฟ นะคะ น้ำหอมที่เป็นแบ่งที่เขาแบบกดแบ่งจากสเปรย์มาก่อนนะคะ แต่เรื่องตลกก็คือว่าของยังไม่ทันจะถึงบ้านนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยเขามีการเปิด pre-order ตัวนี้นะคะ ซึ่งราคามันก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน นิดๆนะคะ ราคามัน drop ลงมา เราก็เลยแบบโอ๊ย เอาว่ะ ยังไงก็เอา จะได้เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ได้ดูกันด้วยอยู่แล้วนะคะ ซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่ตัวแบ่งมันมาถึงเราก่อนเนี่ย เราก็รู้สึกเออโอเค รู้สึกดีที่ที่ได้เสียเงินไปนะคะ สี่พัน กว่าบาทนั้นนะคะ ก็ไม่ได้เสียใจเลยนะคะ ก็เป็นกลิ่นที่เราชอบ เลยนะคะ ถือว่าชอบเลยนะคะ แต่ว่าถามว่าว้าวไหมถึงขนาดแบบว่า โอ้ my god มันดีมันเลิศ มันก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถามว่าเป็นกลิ่นที่ดีไหม เป็นกลิ่นที่ดีนะคะ และอยากจะเมาท์มอยอีกเรื่องนึงก็คือว่ากลิ่นเนี่ยนะคะ กับล็อตผลิตเนี่ย คิดว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่ตรงนิดนึงนะคะ ตรงแบบว่าความเปรี้ยวนะ จากที่เราได้ตัวแบ่งมาเนี่ยนะคะ รู้สึกว่ากลิ่นของเขาอะเรายังเมาส์กับเพื่อนอยู่เลยว่า เฮ้ย อันนี้ชื่ออูหลงเหรอวะ มันมันน่าจะเป็นชื่อแมนดารินหรือเปล่า เพราะว่าตัวที่ล็อตที่มีมีล็อตเก่าๆ หรือว่าล็อตที่ผลิตมานานแล้วเงี้ยค่ะ น้ำหอมล็อตเก่าอะนะ มันจะมีความเปรี้ยวโดยส่วนตัวนะ รู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นเปรี้ยวที่โดดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพอมาดมตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นล็อตที่ใหม่กว่านะคะ เออ รู้สึกว่าความเปรี้ยวกับความความชาเนี่ยมันก็มาพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นล็อตที่เก่าเนี่ยบางทีถ้าเพื่อนๆได้กลิ่นที่มันเออมันเออมันทำไม citrus รุนแรง มันก็จะเป็นเรื่องปกตินะคะ เนื่องจากว่าเป็นเป็นกลิ่นเปิดของเขาที่มันหมักบ่มมานานแล้วเนาะ มันอาจจะทำให้ความ citrus เนี่ยมันมันพุ่งเข้ามาพุ่งออกมาก่อนนั่นเองนะคะ มาเมาส์มอยกลิ่นของ The อูหลงตัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าอูหลงนะคะ ก็คือเป็นกลิ่นชาเลยนะคะ ซึ่งชาเขาก็ใส่มาสองตัวเลย Green Tea แล้วก็ Black Tea นั่นเองนะคะ แน่นอนว่าเราจะได้กลิ่นชาที่มันมีความละมุนละมุนแอบขมเบาๆนะคะ แต่ก็มันไม่ได้พอพูดถึงชาเขียวเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะจินตนาการถึงความเออชาเขียวลาเต้ไหมนะคะ ไม่เลยไม่ใช่ชาเขียวแบบนั้นนะคะ คือมันก็จะมีความชาของเขาอยู่แหละกลิ่นชานั่นแหละนะคะ แต่จะบอกว่าเขาตีมาคู่กับความ citrus เลย ซึ่งมันก็จะเป็นชาเขียวอ่าซึ่งมันก็จะเป็นชาอูหลงที่มีความเปรี้ยวมาพร้อมๆกันนะคะ บอกเลยว่ามันเปรี้ยวนะเออ มันเปรี้ยวนะ ถ้าใครที่ไม่ชอบ citrus เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะไม่ถูกใจก็ได้นะคะ แต่มันก็มันดีอ่ะ มันเป็นมันเป็นกลิ่นที่ดี คือเราก็ชอบเนาะ เราชอบโทน citrus อยู่แล้วนะคะ เราก็เลยรู้สึกเออชอบใช้ได้ แล้วก็รู้สึกว่าเออดีใจอ่ะที่ที่ได้เสียเงินไปอะนะคะ อย่างที่ได้บอกไปเนาะ อ่ะ แล้วก็หลักๆเลยนะคะ กลิ่นของเขาเนี่ยจะมาในโทนของความเป็น green green นะ ก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็น green tea ใช่ไหม คือมันจะมีความ green green นะคะ ความอโรมานะคะ ความสปานะคะ นึกถึงสปาแพงๆ hotel room ที่มีการจุดเทียนอโรมาหอมๆ แบบแพงๆ luxury ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะได้กลิ่นแบบว่าไม้ๆด้วยนะคะ ส่วนตัวได้กลิ่นมันความแบบควันไม้อะมันคือจะมีความขมุกขมัวบางอย่างไม่ไม่ได้ใสขนาดนั้นนะคะ กลิ่นถึงแม้จะมี citrus แต่ไม่ก็ไม่ได้ถึงแบบว่าใสขนาดว่าเออพวกอ่ะให้นึกถึงพวกเอ่ออลิซาเบธอาร์เดน green tea อะไรแบบนั้นนะคะ มันไม่ได้ใสขนาดนั้น คือมันจะมีความซีเรียสบางอย่างอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยก็จะมีความสะอาดสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นยูนิเซ็กนะคะ ก็คือใช้ได้ทั้งชายและหญิงเนาะ แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างไปทาง masculine มากกว่า ก็คือมีความผู้ชายมีความแมนแมนมากกว่านะคะ ผู้หญิงใช้ได้ แต่ว่าอาจจะต้องแบบว่าแต่งตัวแบบทะมัดทะแมงหน่อยนะคะ ลุคสุขุมหน่อยภูมิฐานหน่อยนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นสาวหวานนะคะ ใส่เดรสลายดอกแล้วก็ฉีดกลิ่นนี้ก็เออเออเออมันมาจะไม่เข้าเท่าไหร่นะคะ คือกลิ่นเขาจะมีความแบบเออ masculine อะนิดนึงมากกว่านิดนึงนะคะ อีกความรู้สึกหนึ่งที่ทุกคนจะได้สัมผัสนะคะ ถ้าได้ใช้น้ำหอม เอ่อ อูหลงตัวนี้นะคะ ก็คือความผ่อนคลายแล้วก็ความอโรมาติกนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ไปศึกษามา เออ นะคะ มันมาจากโน้ตตัวนี้นะคะ ตัว Petitgrain นะคะ ซึ่งเป็นน้ำมันหอมระเหยเนาะ ที่ได้มาจากใบแล้วก็กิ่งเล็กๆนะคะ ของต้นส้ม เออ นะคะแล้วพอใส่เข้ามาเนี่ย มันก็ทำให้กลิ่นเนี่ยรู้สึกสดชื่น และตัวนี้เนี่ยนะคะ เขามีคุณสมบัติในการบำบัดด้วย เออ นะคะ มันก็เลยจะทำให้กลิ่นเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายสงบ และก็สดชื่นในเวลาเดียวกัน เออ ก็ถือทำ ทำ ถือว่าทำได้ดีนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นหัวใจอีกตัวหนึ่งที่ไม่แพ้กับตัวชาเลยนะคะ ในส่วนของตัวชานะคะ เขาใส่มาสองตัวเลย ชาเขียวกับชาดำนะ แต่อยากจะให้ทุกคนตัดภาพชาเขียวที่เป็นชาเขียวลาเต้อะไรพวกนั้นออกไปก่อนนะคะ คือกลิ่นมันจะไม่ได้ไปไปแบบนั้น คือมันจะเป็นชาแบบสดเลย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นชาดำนะ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าสัมผัสได้ความเป็นชาดำมากกว่า คือมันจะมีความแบบขมุกขมัวบางอย่าง และกลิ่นคือไม่ มันไม่ได้ใสขนาดนั้นนะคะ มันจะมีความซีเรียสบางอย่างนั่นเองนะคะ เออ นั่นแหละ โน้ตอีกตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือตัวส้มแมนดารินนั่นเองนะ ไหนบอกว่าจะไม่เจาะโน้ต พูดหน่อยละกันเพื่อให้คนทุกคนเห็นภาพนะคะ ตัวเอ่อส้มแมนดารินที่เขาใส่มาเนี่ยนะคะ อยากจะให้สาวๆแบบว่าตัดภาพความเป็นส้มแบบว่าน้ำส้มหรือว่าผลส้มออกไปก่อนนะคะ ส้มแมนดารินที่เขาใส่มาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ากลิ่นมันออกไปทางเปลือกส้มมากกว่า คือมันจะมีความเปรี้ยวจริงนะคะ แล้วก็จะมีความขมเบาๆจากตัวเปลือกส้ม และอาจจะมีน้ำมันที่มันอยู่ในผิวส้มแบบนั้นน่ะ มันทำให้กลิ่นผ่อนคลาย แต่ก็สดชื่นในเวลาเดียวกันนั่นเองนะคะ อ่ะ รวมๆก็ตามนี้เลยนะคะ เป็นกลิ่นชาบวกกับความซิตรัส แล้วก็มีความสะอาดต่างๆนะคะ แล้วก็มีความ bitter ขมๆเล็กๆเบาๆนะคะ สดชื่นผ่อนคลาย แล้วก็ดูโก้ดูเรียบ ดูหรู ดูแพงนั่นเองนะคะหัวข้อต่อไปเชื่อว่าหลายๆคนรอฟังกันอยู่นะคะ นั่นก็คือความติดทนนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความติดทนนะคะ เราบอกเลยว่าเขาทำได้ดีมากๆนะคะ สมกับที่เป็น Armani Privé นะคะ เป็นลายพิเศษนะคะ ที่เขาได้ทำขึ้นมาราคาสูงกว่าแบบว่าตัวตัวปกติอะนะคะ เออ ทำได้ดีนะคะ กลิ่นสามารถกระจายตัวได้เป็นวงกว้างนะคะ ติดทนดี เวลาที่เราขยับตัวปุ๊บปั๊บปั๊บ เออ คือกลิ่นเขาฟุ้งดีมากๆเลย เหมือนเขาไปทำปฏิกิริยาบางอย่างกับเหงื่อของเรานะคะ แล้วมันทำให้กลิ่นเนี่ยดู เออ กระจายเป็นวงกว้าง แล้วก็ฟุ้งนะคะ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสงบ รู้สึกสดชื่นในเวลาเดียวกัน และไฮไลท์สำคัญเนี่ย มีหลายๆคนเมาท์มอยกันมานะคะ ว่ากลิ่นของเขาเนี่ย base note นั้นคือดีเลิศประเสริฐศรียิ่งกว่าสิ่งใดนะคะ อาจจะเปิดมาแบบว่ามันแมน masculine แต่ว่าปิดด้วยความหวานๆนะคะ ละมุนละมุนสะอาดนะคะ หลายๆคนก็จะชอบเขามากที่สุดก็คือตรง base note base note นี่แหละนะคะ อ่ะ ยังไงก็สามารถไปลองกันได้นะคะ ว่าจะชอบไม่ชอบเนาะ สามารถไป เอ่อ ทดลองดมกลิ่นกันที่เคาน์เตอร์กันก่อนได้นะคะ และนั่นก็คือรีวิว The Oolong หรือว่าน้ำหอมพี่แจ็คในเวอร์ชันของ Tiny Perfume นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันก็เป็นการเม้าท์มอยแล้วกันนะคะ ถามว่าชอบไหม ส่วนตัวก็ให้ที่ สิบ เต็ม สิบ เหมือนกันนะคะ ก็เป็นกลิ่นที่ชอบเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าคุณได้ลอง citrus หรือน้ำหอมที่เป็นจำพวกชามาประมาณหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นบอกเลยนะคะ เพราะว่าเราก็คาดหวังแหละว่ามันจะต้องว้าวนะคะ มันก็ไม่ได้ถึงกับว้าวนะคะ แต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่ดีอะ มันไม่ได้เป็นกลิ่นที่เราดมแล้วเราเฟลอะ ก็ชอบนะคะ ก็ถือว่าชอบเลยนะคะ มาพูดถึงบุคลิกกันบ้างดีกว่านะคะ สำหรับบุคลิกของน้ำหอมขวดนี้บอกเลยว่าเป็นกลิ่นของความผู้ดี ดูแพงนะคะ เป็นคนรวย แต่รวยแบบไม่อวดอะ ไม่ show off นะคะ เป็นรวยแบบแต่งตัวดีนะคะ ไม่รู้จักรองเท้าแตะออกบ้านก็จะต้องให้เกียรติสถานที่นะคะ เสื้อเชิ้ตตลอด แล้วก็รองเท้าแบบว่าคัตชูอยู่ตลอดนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะต้องเป็นผู้หญิงที่ดูทะมัดทะแมงหน่อย เป็น working woman นะคะ ใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงขายาว ใส่ใส่เสื้อผ้าแนวแบบผู้ชายบอยๆหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วก็คือมีความภูมิฐาน รักสะอาดนะคะ ใจดีจิตใจดี เคร่งเคร่งขรึมหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราเคยได้ยินแบบว่าสรรพนามของความหรูหราอะไรมา ถ้าพูดถึงความหรูหรานะคะ เขาไม่ได้หรูหราแบบว่างานออกงานกาล่าดินเนอร์ แต่มันเป็นความหรูหราแบบ keep look low key นะคะ ออกแนวแบบว่าแต่งตัวเหมือนไปตีกอล์ฟอะประมาณนั้นน่ะ เออ คือมัน คือมันลุคของความ casual ลุคของความแบบว่าสุขุม ลุคของความสะอาดเรียบร้อยประมาณนั้นเลยนะคะ ถ้าเป็นบุคลิกของ The Oolong ขวดนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ ชอบไหมคะ แล้วก็ความคิดเห็นตรงกันไหมนะคะ ยังไงก็สามารถแชร์ความคิดเห็นของเพื่อนๆลงที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เข้ามาพูดคุยกันนะคะ หรือว่าจะมาบอกรักพี่แจ็คผ่านทางช่องของเราก็ได้นะคะ เรายินดีรับฟังเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในตัวของพี่ jacksonwang เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ชอบที่ว่าเออเขาหล่ออย่างเดียวนะ เราก็ชอบเพลงของพี่แจ็คด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเนาะชอบเพลงไหนของพี่แจ็คมากที่สุดเนี่ยสามารถเออแชร์ความเห็นกันเข้ามาได้นะคะ ก็หวังว่าจะชื่นชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ ถ้าไม่ชอบก็เอาฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย